นะคะแต่ฉันชอบเหมือนกันใชทุกวันขอบคุณแอมนะส่งของขวัญมือนกันมาให้นารกินาจ้ีขอบคุณค่ะ่นั่งอยู่นะชอบชอบชอบคอยาวเหมือนกันจริงทานจริงต้อง

แม่เนี่ยศิลปินไม่มีนี่ศิลปินศิลปินสวยมากศิลปินคนโปรดของเรานะคะเราเจอหน้าแต่ละคนค่ะสวยสุดแล้วว่าใครอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you